สวัสดีครับก็อยู่กับหนึ่งแปด VIP นะก็อยู่กันมาค่าย easybet เจนหนึ่งนะครับก็ตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชม อ่ะ สี่เค ครับท่านผู้ชมวัววัว เดี๋ยวมาดูว่าจะมาหรือเปล่ากับจังหวะนี้ น้ำเงินครับหนึ่งร้อย นี่เป็นไง ร้อยสิบท่านผู้ชม มาดูว่าจะบวกไหม เก้าศูนย์ลั่นๆมาทีนะ มีเจ็ดมีแปดครับกงกงมา อือหือเขานู่นนะครับท่านผู้ชมเราโดนแปดร้อยเลยอะ <laughs> เราโดนแปดร้อยแปดสิบเลยอะท่านผู้ชม หมายที่สอง มังกรน่าจะไม่ใช่มั้งท่านผู้ชม ขอสวยๆงามๆที มีกล่องกับหก อ่ะเราแปดครับสวย ไปที่ ไปที่แดงครับท่านผู้ชม ไม่ทันนะ ไม่ทำมาแดงนี่แย่เลยนะเสียดายแย่เลยอะ เจ็ดกับหนึ่ง นี่ไงดีนะครับไม่ทัน <laughs> ไม่งั้นเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าทันในเรียบร้อยเลยนะ ไปต่อครับ ไปที่แดงนะ มาดูว่าจะมาหรือเปล่า มีเก้ามีกล่องวะ โอ้โห โดนเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อย สองพันสี่ นะ เทครับท่านผู้ชมทีนี้ ไม่มาก็เรียบร้อย มังกรสองสี่ใช่หรือเปล่าแต่น้ำเงินสูงสุดแค่มาแค่สองเปิดอะรอบนี้ มันต่อขายังไงน่ะ แปด อือหือโดนทุกเปิดว่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ